กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบอร์สุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ศิษย์เก่าศิษย์เคยเนาะกับบ่าวต่ายแล้วก็น้องสันติคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เมื่อพี่น้องยังหาหน่อไม้ต่ออีกเนาะตอนนี้กำลังเห็ดคันคอแล้วพี่น้องเอ้ยคันคอประมาณนี้เลยพี่น้อง เอาเล็กมาเห็ดเป็นคันคอแล้วก็มัดติดไม้ไปสิเนาะ
อันนี้เห็นเนาะ
ตอนนี้กำลังจะเอาพี่น้องเอ้ยยอดเขียวลุ่มหลุม
นะ กำลังสิเกาะลงมา
บ้านนี้บ่าวต่ายลงมือเองพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย ของกี้น้องสันติ บ้านนี้บ่าวต่ายจัดการเองพี่น้อง
ล่างลงมาปรุงเลย คุณนะ
นี่ เอาแบบที่สูงเลยนะพี่น้องเอ้ย
มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
นี่ เอาไปวางยอด สูงเลยพี่น้อง นี่เนาะ อ่อนๆเลยพี่น้องเอ้ย เอาเจียนอันนี้ออกพี่น้องเอาบ่ต้องบ่เจียนบ่ให้มันหอดกาบมันพี่น้องเวลาเขาเผากาบมันจึงบ่ลอกออกเนาะ
แม่น
แม่น
นี่พี่น้องเอาปลายออกไปสิเนาะ เป็นถอดเคี้ยวไปสิเลยเนาะ ไป ไปนอกต่อไป
เลย
บ้านนี้ก็เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยผู้ยอดใหญ่เลยป๊อด
คุณนะ
เอาก่อนเนาะ
กำลังสิเกาะปรุงไว้บาดนี้
ไม้ไผ่มันก็สิมีหนามพี่น้องเอ้ยหนามหนามแบบสิเนาะ อืมคือหน่อไม้ไผ่ป่าบ้านเฮาด้วยพี่น้อง เอาเอาก่อน อือหือ อือหือ
ขาดบอ
แค่เนื้อเลยสันติ
ขาดเรียบร้อยปรุงไว้พุ่นนะข้างอยู่เทิงพุ่น กำลังสิเกาะเอาลงมา
ปึ๊บ อ้าว มีข้างอีก
ข้างปรุงเลย
<laughs>
อ๋อโทษพี่น้องเอ้ยจะมา
ปึ๊บ
พุ่นนะ
นอนใหญ่แท้
หนอบักใหญ่เลยปรุงเลย
นี่เลยพี่น้อง แขนเอียงเป็นรองพี่น้อง
ตัดน้ำขึ้นวางกับมือกูเด้อ
มีดมาอีกจืด นี่
พุ่นนะ
นี่ นี่แบบนี้เลยพี่น้อง
แจก
จืดนี่ ต้องตัดเอาระยะเจาะๆพี่น้องเฉละเอาเมื่อบ่ได้ <laughs> มันนะพวก ตัดเอาเต็นอ่อนเลยพี่น้อง นี่
พุ่นนะ
ยอดไปสิเลย
งามเลยปรุงเลย
ไป ไป
ตอนนี้เขามาอีกโอ้้ปรุงเลยพุ่นนะ
โอ พี่น้องเอ้ย สุดยอด หลายจริงๆ
กำลังสิเกาะเอา
เอาก่อนพี่น้องเอ้ย หืม
แบบฮักง่ายๆเลยปรุงเลย
เป็นแป้นเลยพี่น้อง
พุ่นนะ
ท่านคอเขาๆอีกพี่น้องเอ้ยจัดเอาจัดเอาเลย
เอาหลายแบบเอาเมื่อบ่ได้เห็นได้ได้บ่
ไม่ร้ายโพดโพพี่น้องเอ้ย
อืม
อย่าแต่เอาเมื่อประ อือ
นะ
ว่าพี่น้องเอ้ยเอาก็เรียกพี่น้องนะ
โอ้ตัว
อือหือ โอ้ตกเขาใน
มาอีกทางนี้ปะลุงเอ้ยพูนะ อยู่กระเทิงพู อืม
หืม เยอะแยะมากมายพี่น้องเลย
พูนะ หน่อยใหญ่เลยปะลุงเอ้ย
อือหือ
ได้มีจากข้ออะไรพี่น้องเอ้ย
นี่
ยายยันซื้อมาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เอาเลย
กำลังสอบบัดนี้
เคาะแล้วล่ะ นี่ ปึ๊บ แบบนี้เลยพี่น้องเกียด
เดี๋ยวตัดเลิกได้กว่าหยอดมันออกละ
นี่ นี่พี่น้อง
งามเลยปะลุงเอ้ย
เอาแต่อ่อนๆเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้อง มาเอาหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้อง
ก้อนหนึ่งเป็นหกเจ็ดหน่อปะลุงเอ้ย
แดงแดงแดงไปทีเลยพี่น้อง นี่ เยอะแยะมากมาย หลายรุ่นหลายขนาดพี่น้องเลย หมักหน่อใหญ่หน่อน้อยมีเบิด
หนอเราเองยังที่กับซากอยู่พี่น้องเอ้ย
นะ แต่หน่องามปะลุงเอ้ย
ส่วนไผ่ที่ว่าหมักเอาไปต้ม จิ้มน้ำพริกพี่น้องเลย เอาขอแนะนำเป็นหน่อน้อยดีกว่า
น้ำพริกกะปิเนาะบ่ได้
แม่มันสิแซ่บกว่าพี่น้องเลยนี่
อ่อนกว่า
อู้ตุ๊หลายโคตรโคพี่น้องเลย
ขางนี่ห่อบ่ได้เอา
มาอีกอะ โอ้ เบิ่งน้ำกันพี่น้อง
คุณนะปะลุงเอ้ย
สี่สปลาบอยู่ เยอะแยะมากมายเนาะ
คุณนะ
ยอดเลยพี่น้อง
เกาะก้อหนึ่งปะลุงเอ้ย
ก็เดียวเต็มโจมเลย
นี่กำลังเกาะหน่อใหญ่ปะลุงเอ้ยคุณนะอยู่ทึงพู
มันเริ่มเทิมเลยพี่น้องเลย หืม
โอ้โต
โคตรโค
ใครแต่มันอ้วเนาะปะตาย
อุ้ย อุ้ย ว้าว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 
คุณนะกำลังลงมา หน่อใหญ่เลย
ว้าย เบิ่งเลยพี่น้อง ขายัง
ขายังน้อย
ช้ำขาเลยน้ำแข็งเลยเนาะ
ไม่
อืมอ่อนๆเลยเนี่ย
อ่อนๆปะลุงเลย
นี่ เอาแต่นางมันเลย อืม
หน่อใหญ่ๆเลยปะลุงเอ้ย
แขนเนี่ยบ่ช้ำพี่น้องเลยใหญ่กว่าเนาะ
แม่น
ใหญ่กว่าแขน มึงเอาอีกตัวนี้
นี่
อันนี้ก็เอาอีก
อันนี้คือหน่อขึ้นยังบ่ทันสูงปะลุงเอ้ย สีเลย
เอาเลือกเอาแต่หน่องามๆพี่น้องเลย
โอนนะ
สาม ปั๊บ นี่
สุดยอดปะลุงเอ้ย
นี่ อู้ตู้ สวยงามมากพี่น้อง ไปพี่น้องตอนนี้เฒ่าแม่เพิ่นก็ติดไฟแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นสิเผาเลยได้พี่น้องไอ้บาทนี่
เอาพี่น้องเอ้ย
เข้าสู่ขั้นตอนเผาเลยพี่น้อง เผาเอาก่อนเขาจะสิได้เมื่อเนาะหน่อไม้ก็ได้หลายหลายพี่น้องเอ้ยโอ้
ก็กินผุนพี่น้องเอ้ย
เยอะแยะเลยโอ้ แดงจึงครึ่งอยู่หลายขนาดเลย
เขาอยากเอาหลายกว่านี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยหักโอ้ย กลัวหาบไม่ถึง
ลำบากบัดเมื่อพี่น้องเอ้ย
แม่น เพื่อที่
เพื่อเฮาย่างเมื่อฮอดรถอีกเนาะ
หาพ่อพี่น้องเอ้ย
มันก็หนักก็หนาพี่น้องเอ้ยเอาสัมพอดีพอดีเนาะ
แม่น
พอดีพอดีนี่คือว่าหลายเหลือ เหลือเติบเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ก็พอแห้งอยู่พี่น้องเอ้ย
ชุดยอดเลย
หาบใจกันไปรู้เลยบาดนี้
กำลังเผาเนาะจักหน่อย ก็เผาแล้วเผายังก็สิได้พากัน กลับเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย ไฟก็หากติด
เอาเมื่อเผาอยู่เฮือนเป็นยากเดี๋ยวเผาอยู่ป่าพี่พี่น้องเอ้ยพื้นกับบ่อึด
เอามาเผาเยือนก็ยากฟืนยากหลัวพี่น้องเอ้ย เผาอยู่นี่เลย แล้วเราก็จะเอาเมื่อเนาะเอาเมื่อเห็ดสุปหน่อไม้กินเอามาเห็ดไอ้สมหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
แม่น ส้มหน่อไม้ หรือว่าเห็ดหน่อไม้แห้งพี่น้องเอ้ย
เห็ดได้เบิดทุกอย่างเนาะหน่อไม้นี่ได้หลากหลายเมนูพี่น้องเอ้ย แต่ก็ กินบ่หมดก็แบ่งกันบ้านไกลเรือนเคียงเฮาแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ เผากำลังสิสุกพี่น้องเอ้ย กำลังเผาไหมเนาะ กาบมันก็สิเพาะออกไปสิแหละพี่น้อง ข้าวแม่กำลังเผา ห่อนๆกับนั่นพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย เคยเห็นทางเชียวเมื่อนี่ก็ไกลเติบ น้องสติก็เอามาเพิ่มอีก
ไม่เลย
อืม หน่องามๆแดงๆเลยเนาะ สะอ้อนมันหลายพี่น้องเอ้ย หลายโพดโพเนาะ เอาไปขายก็ได้อยู่เลยพี่น้องเอ้ย แต่มันหนักๆเนาะ มันเอาเมื่อยาก ถ้าเป็นไปได้ต้องเอารถไถมาใส่พี่น้องเอ้ย มันจัง มันจังเข้ามาหอดป่าได้เนาะลุยป่ามาเลย เผาใหม่ๆก่อนพี่น้อง จะเอามือเนาะ ว้าเตอพี่น้องเอ้ยเฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดซ้ำ ปิ้งไก่ย่าง <laughs> จะปิ้งไก่ย่างหาดาวพี่น้องเอ้ย พลิกพลิกพลิกหมุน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 อยู่ เอากระดังไฟเพิ่นก่อนพี่น้อง ต้องสุมไฟใส่เนาะ ว่าคันเฮาสุมไฟใส่มันก็สีสุกไวเนาะ
เอาเขามาใส่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเขามาใส่นี่ ใส่ต่อไปเลยลูก เอาตูดมาอีกแน่ เอาบอกมันก่อน
เยี่ยม
ตูดมา เออ
อย่ามันไกล
ใส่ไผ่มันเลยสิชุก
สิบชุกมันสิบชุก มันชุกแต่ทางกลาง
ไผ่ไหมก่อนแล้ว เออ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 
ช่วยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเลย เฮ้ย ได้ยินเสียงแตกวะเลย
อะไรแตกพี่น้องเอ้ยเป็นปอก ลุกไปทางปลายมันหัวหำ
กำลังเผากำลังพลิกช่วยกันพี่น้องเลย ไฟลุกบุญๆขึ้นเลย เราก็เป็นผู้ดังไฟให้เราพี่น้องเอ้ย เป็นผู้ดังไฟคุมไฟให้
ดังไปทางหาดูหำ
นี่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 
ดังออกไปทางนี้
โอ้โอ้โอ้
เอา
พลาดลงมาอีก กิน
มาแล้วเอาออก
นี่ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง จัดไปเนาะ น้องสติกับพ่อแม่เป็นผู้ผิด โอ้โห นี่สิแหละพี่น้องเอ้ยวิธีการทำก็ได้
เอาก็พอหอดเอาพี่น้องเอ้ยเอา
กี่มาหาไปขายเลยพี่น้องเลย
หาพี่น้องบ่มีโหลด
อ่า สามหน่อหาพันเนาะ สามหน่อต่อหาพันพี่น้องเลย
แม่ก็ปั้นให้พี่น้องเห็ดเป็นผู้ ปั้นให้ผู้หนึ่งเช้าพันพี่น้องเอ้ย
บ่าวตาย บ่าวตายก็พอน้องบิวแน่พี่น้องเลย
ผู้หนึ่งอันเช้าพันผู้หนึ่งสามสิบพันหาปลัดพง
มาหาไปขายกี่
เรียนเขียนละ
มัดหนึ่งหาพันกีบ
หาซ้ำได้สองพัน
สามหนอสี่หนอ แต่อีกตามหน่อน้อยหน่อใหญ่เนาะ สีแบบสีแหละพี่น้องเอ้ย นี่สุกไปแล้วสองสามหน่อเลย
เอามาใส่แม่
เอาใส่เอาใส่ เยิ่ม หลายหน่อเติบเลยพี่น้อง หาฟืนมาอีกก่อน
ใส่โลด ตัวใดมันไฟใหม่มันผิดแน่ ชุกก็สิชุกเป็นช่วงแหละ เขาเผาหลายโลด
สอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเลย
ชุกลำเลยจ้ะ
อ๋อเอาซุ้มนี้มาก่อนซุ้มนี้มา
เผาจะคือไก่ย่างปิ้งหมูเลยพี่น้องเลย
นี่กินเลย
นี่คือหมูย่างไก่ย่างเลย
นี่ตกลงไปแล้ว
เอาเอาจับขึ้นมา เป่าตัวละว่าจากจับ
เออเดี๋ยวขึ้นไป โอ้แตกอีก แตกตุ้มอีก นี่ก็กำลังเผาพี่น้องเอ้ยใกล้ชิแล้วเลยเนาะ
ละลาย ละลายเลยพี่น้องเลยใกล้กินแล้วเลย
รอบสุดท้ายแล้วก็ถ่ายชุดพี่น้องเอ้ย เผากำลังชิแล้วเนาะ กำลังเผาอยู่พี่น้อง ใกล้ชิแล้วเลย ไฟก็กำลังเริ่มติดอันลุกแห้งพี่น้อง อู้ตู้รอบสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังเผาลูกวุ่นสะเพางัวเลย
เอาหัวเด้อ
ฉะนั้นก็จะได้พากันเมื่อเลยเนาะ โอ้ตู้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
น่ะ ทาง
อืมอืมอย่าเบรกอีก
โอ้จะว่าได้แตกใส่มือ
ทางนี้ก็เป็นตัวเผาแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาต่อพี่น้องเลย หลายคักอีหลี ฮอดบ่หาชิบยอดทำหาชิบยอดทำไม
โอ้บ่ จักแล้วบ่ได้นับเบิ่ง
ประมาณ จักสิได้จักหน่อเนาะ
บ่ทันนับพี่น้องเอ้ย
คาดหมายว่าสิเอาหาชิบยอดน้องชันติ กับบ่าวต่ายคาดไว้พี่น้องเอ้ย แต่จักเชื่อเมื่อใดหรือบ่
กันหา
แต่แถว
ตอนนี้น้องสันติกำลังนับ
สามหน่อแล้ว
ใส่รถ
สี่ ห้า
น้องสันติกำลังนับพี่น้องเอ้ย
หก เจ็ด สิบแปด เก้า สาว สาวเอ็ดสาวสอง สาม สาวสี่ สาวห้า สาวหก สาวเจ็ด สาวแปด สาวเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสอง สาม สี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบแล้ว
ก็ได้สี่สิบหน่อ
เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก ห้าก็ได้สี่สิบเจ็ดหน่อ
สี่สิบแปดหน่อพี่น้องเอ้ยทั้งสองหน่อบ่ฮอดห้าสิบ
ได้สี่สิบแปดหน่อสี่สิบแปดหน่อก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็กำลังสิเมื่อพี่น้องเอ้ยกำลังแต่งเอาเนาะ
ของไปของมันปะลุง
ของเฮาก็กุ้ยใช้หลังเลยพี่น้อง นี่ กุ้ยใช้หลังแบบนี้เลย
เอาไข่มาใส่ดิ
ตอนนี้กำลังสิพากันเมื่อพี่น้องเอ้ย กุ้ยใช้หลังแบบนี้เลยพี่น้องเอาใส่กระสอบ อันนี้ก็สิพาเมื่อสิพากันเมื่อแหละพี่น้องเอ้ยไป ก็สิออกเดินทางทางนี้แหละพี่น้องเอ้ยแบกเอา ถือเอาผู้ละ เล็กผู้ละหน่อยซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเดินทางออกเมื่อก่อนพี่น้องก็พากันย่างพี่น้องเอ้ย ย่างออกมาหอนหนองแหละเนาะหอนนอกไปทางนั้นเป็นป่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ป่าหน่อไม้ป่าย่างเนาะ น้องสันติก็กุยอีกพี่น้องเอ้ย คล้ายๆทหารผ่านชึกเลยพี่น้อง <laughs> กุยลูกระเบิด น้องสันติกับกุย แม่ย่างน้ำลังพี่น้องเอ้ย
ย่างบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
ถ้าแม่ก็ถือเอากระตาเฮ็ดเนาะ
แม่น
เฮาถือหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เต็มหลังเลย ตอนนี้กำลังย่างเมื่อพี่น้องเอ้ย ผู้เต็มหลังเลยพี่น้องเอ้ยลูกระเบิด <laughs> ลูกระเบิดถือเมื่อนนะโอ้ได้ผักใส่บ่นะ เห็นผักอันนี้มะละพี่น้องเอ้ย ผักมะละเนาะให้ทำแม่เก็บเอาก่อนงามหลายพี่น้อง อันนี้คืออยู่ในเถียงห่างเขาเจ้าเนาะ เก็บเอาไปใส่แกงเห็ดแกงหยังแหละพี่น้องเอ้ย ทำแม่กำลังเก็บเอามันเกิดเองตามธรรมชาติเนาะ น้องสันติก็ย่างก่อนเลยพูดพูดพี่น้องเอ้ย ย่างลัดน้องเมื่อขาเมื่อพี่น้อง อ๋อโถงามขากหลายเนาะ
แม่น
เอาไปใส่อ่อมใส่แกงพี่น้องเอ้ย ไป
เอาอีกก่อน
บ้านนี้กำลังไปไปลุงเอ้ยกำลังสิมืออะ
เอาก็ย่างผ่านน้องมาแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างผ่านน้องมาได้เนาะไป
แม่น
เต็มเต็มเลยพี่น้อง <laughs> เอาแม่ให้ไปถือกระตาเอาเนาะ
แม่น
ไป พูนพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่ก็อยู่พู ยังมาลำหลังเนาะ หลังจากย่างมาประมาณ หนึ่งกิโลเมตรพี่น้องเอ้ย น้องสันติจัดไปสิบสามหน่อพี่น้อง บ่าวต่ายจัดไป สามสิบห้าหน่อ คือว่าเมื่อยเติบหนึ่งพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดรถแล้วเนาะ น้องสันติกำลังเข้าไปเอารถพี่น้อง กำลังสิพากันเมื่อเนาะ บ้านนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยน้องสันติกำลังสิแกะออกมาแต่ถุง
หาก็เอาออกแล้วถุงหนึ่งปะลุงเอ้ย
<laughs> บิวน้องบิ๊กบูม อันนี้ก็หน่อไม้ที่ว่าเฮาค้อนมาแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาอัน ออกมาเนาะเท่าแม่กับ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
มานำหลังพี่น้องเอ้ย
โอ้เบิ่งกันพี่น้องผลงานมื้อนี้ ก็ถือว่า หลายสมควรพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ สี่สิบแปดหน่อเนาะ ถือว่า ผลงานนี่ถือว่าได้หลายสม สมควรพี่น้องเอ้ย มันไกลเนี่ยเฮาเฮาได้ถือมาไกลแต่ก่อน อ่ารถจักรมันรถจักรรถมอเตอร์ไซค์อะไรพี่น้องมันลงไปได้เนาะแต่ว่าตอน มันลงไปบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นโคลนเป็นตมเนาะ
พี่ตุ้มพี่น้องเอ้ย
มันก็เลย อันเฮาก็เลยได้ถือมาไกลพี่น้องก็เลยบ่ได้เอาหลายเนาะ จังไดก็ได้หลายเติบส่ำนี้ก็โอเคเลยแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้คือหน่อไม้ที่ได้พี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย อันไปหามาห่างจากบ้านเฮานี่ก็สิประมาณ สามกิโลพี่น้อง สามสี่กิโลเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะเฮาสิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายทำคลิปต่อๆไปในเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะสำหรับผลงานมื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย อะไรก็เฮ็ดเฮานี่ก็ได้พออยู่พอกินพี่น้องเอ้ยพอแกงพออ่อมเนาะ ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามสวยๆแบบสิแหละพี่น้องตอนนี้ก็เที่ยง สิบสองโมงบ่ายหนึ่งโมงเลยเนาะลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย